สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ The Immortal Musicband Gamer TV นะครับ ก็นี่คือคลิปแรกของผมนะครับ เราก็จะมาสอนเล่น Berserker ครับ แบบโหดๆเกรียนๆนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ เจ้าลุกขึ้นมา สู้ค่ะ ไปมา นี่ครับ นี่ก็คือ skill dash วิ่งครับ ครับ เราก็จะโชว์ skill นี่ครับ ฟันได้กี่รอบก็ได้ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็คือ combo นะครับ เดี๋ยวคอยดูครับ นี่ครับ ก็อันนี้ก็อีก skill หนึ่งครับ แบบใครใช้ skill นี้แล้วจะโหดมากครับ เพราะมัน cooldown อย่างเร็ว แล้วก็สามารถให้เกมอย่างเร็วได้นะครับ ก็ฝ่ายตรงข้ามก็จะ ไม่มีวันที่จะสู้กับเราได้แล้วมันก็จะด้องอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่ามันไม่มีทางที่จะชนะเราได้ เพราะ skill นี้ทำให้มันแพ้เราครับ มันก็ไม่มีวันหลบได้ด้วย แต่เนี่ย แล้วก็อีก skill หนึ่งครับที่จะใช้ skill stone ก็คือ skill นี้ครับ skill ต่อไปก็อีกอันหนึ่งครับที่ต้องใช้ skill stone ครับ แล้วก็ skill นี้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นแค่นี้ครับ แต่ว่า มันก็ต้องใช้ skill stone ครับ เพราะมันให้ใช้ด้วยอีกอันหนึ่ง นี่ครับก็คือ skill นี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ตรง mana ของผมมันจะมี เลือดเป็นรูปเลือดครับ ตอนนี้มันก็22แล้ว น่าจะประมาณสัก30นะครับ เราจะใช้ท่าไม้ตายให้ดูครับ combo ต่างๆ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็คือ combo อย่างหนึ่ง ที่จะสามารถเอาชนะอาชีพอื่นๆได้ แต่ว่าถ้าเราตายนะครับ ไม่มีตัวไหนที่จะสามารถ หยิบดาบของอันนี้ได้ เพราะมันหนักมากครับ เราตายแล้วมันก็ทับตัวเราเลย นะครับ เราก็ใกล้จะใช้ท่าไม้ตายได้ครับ ตอนนี้ก็28แล้ว นี่ครับ ก็ใกล้แล้วครับ ครับ ก็มาลองนะครับ อ๋อ ต้องเลย30ไปอีกครับ เราก็มารอกัน รอด้วยการใช้ skill stone นะครับ นี่ครับ skill นี้ผมชอบมาก คือ skill ขออ่านนะครับแป๊บนึง skill Kaiser Sword นะครับ นี่คือ combo อย่างหนึ่งอลังการงานสร้าง ก็อาจจะประมาณ40กับ50นะครับ หยดเลือด เขาเรียกว่า Immortal Breaker นะครับ ก็คือ ไม่อมตะครับ ไม่มีวันตาย แล้วก็ฟันอย่างเร็วความเร็วสูง ผมก็จะใช้ให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็ใกล้ที่จะใช้ได้แล้ว นะครับ ก็ใกล้ที่จะได้ถึงเวลานะครับ ถ้าถึงเวลาผมจะบอกนะครับ ก็เราก็มาฝึกคอมโบกันก่อนครับ ถ้ามันใช้น้ำยาหายตัวนะครับ เพราะ ถ้ามันใช้น้ำยาหายตัวเราก็ควร จะมีสติแล้วยืนดีๆครับ แล้วก็เล็ง พอแท่มันใช้ทางไหนให้เรามองไปที่ทางนั้น แล้วก็ใช้ skill แรกครับ มันจะทุบแล้วมันจะเผยตัวออกมา เนี่ยคือ combo อย่างหนึ่งครับ ผมจะโชว์ combo ผมให้ดูครับ นี่ก็คือ combo นะครับ นี่ครับ นี่คือ combo combo อย่างต่อเนื่องครับ นี่ครับ combo อย่างต่อเนื่อง แล้วก็อีก skill หนึ่งครับ ไม่ใช่แค่ต่อยธรรมดาครับ แล้วก็ฟันได้อย่างนี้ด้วยครับ อ่ะครับ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ถ้าไม่ตายของเรา ก็ในช่วง 70 นะครับ ครับ one two three go หวังเขาอีกย่อนี่ครับ มันจะฟันอย่างเร็วครับ คุณจะรู้สึกได้ เห็นไหมครับ เพราะมันโหดมากครับตัวนี้ คอมโบมันยังโหด นี่ครับ เดี๋ยวคอยดูผมแดดนะครับ แดดแล้วผมจะแดดเร็วมาก นี่ครับ เนี่ยแดด มานาไม่มีมันนั่นเลย นี่ครับ เราก็มาฟันไป นี่ก็คือคอมโบอย่างหนึ่งครับ เราก็จะมึนหัวครับ เราจะรู้สึกมึน แล้วงั้นผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ก็ติดตามชมได้นะครับ